น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบ
Capture ค่ะ
ทุก
ตัวฟันเลย
หายใจ คือฮอดแต่อายนั้น
Capture
โลกคงเหงา นับจาก
อ่ะ cap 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 เลยใคร cap แล้วพิมพ์คำว่ารวยค่ะ สามพันห้าร้อย ท่านนะคะ อ่ะ cap ใคร cap แล้วพิมพ์คำว่ารวยจ้า ได้ข่าวว่าตัวเนี้ยเต็มไปแล้วนะอุ้ยเต็มที่ไหนอ่ะฉันซื้อรัฐบาล
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ
เต็มอะไรอ่ะฉันซื้อรัฐบาลรัฐบาลก็มีเลขเต็มด้วยเหรอเธอ ไม่เต็ม ใบละแปดสิบอ่ะโอเค ตามนั้นนะ อ่ะวนอีกหนึ่งรอบ
ที่นอกประตู
ฟันแปด เด่นแปดรองหนึ่ง เน้นที่แปดนะคะเด่นแปดรองหนึ่ง จบ
ทุกซ่อนความเศร้า
ให้แค่นี้แหละพอ
ข่มใจนะ
ให้เยอะก็ไม่เข้าให้น้อยก็ไม่เข้า เออ
ลืมก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว
ถ้าเขาจะออก ให้เลขเดียวเขาก็ออก
ต้องเป็นแสง
ถ้าเขาจะออก